สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ mimithetarot อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับดวงรายเดือนของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ เดี๋ยว มิมี่ขออนุญาตเริ่มจากวันที่ 9 กันยานะคะ จนถึง 30 กันยานะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นการนับแบบตะวันตกนะคะทุกคน รายละเอียดในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนสำหรับคนที่ยังเรียนอยู่นะคะ แล้วก็มีการงานค่ะ การเงิน ความรักของทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ มีสุขภาพค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำรายเดือนของทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์คนที่เรียนอยู่นะคะ เดือนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีสิงห์คนที่เรียนอยู่ค่ะโอเคค่ะ เดือนนี้เหมือนจะต้องประคับประคองการเรียนไปก่อนนะคะ คือเหมือนตอนนี้จะต้องเน้นการ balance แล้วอะค่ะ สิ่งที่ต้องรออะค่ะ คือยังไม่ต้องรอแล้วนะคะ คือเหมือนจะได้รับการปลดปล่อยเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้จะเลิกรอ จะได้รับการปลดปล่อย แล้วก็จะพบกับความสำเร็จในการเรียนนะคะ แต่สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องมีการปรับตัว มีการปรับสมดุลนะคะ อาจจะต้องแบ่งเวลาค่ะ แบ่งเวลาให้การเรียนบ้างนะคะ หรือว่าเหมือนปรับสมดุลในชีวิตในทุกๆอย่างอะค่ะ ให้มันสมดุลกัน ไม่ใช่แค่แบบเรียนหนักอย่างเดียว หรือบางคนโฟกัสแต่เรื่องความรักอย่างเดียว หรือเรื่องครอบครัวอย่างเดียวนะคะ หรือบางคนจะติดเล่นมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ก็อยากจะให้ทุกคนสมดุลก่อนนะคะ แล้วก็จะพบกับความสำเร็จ จะพบกับ The Sun นะคะเด็กๆ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะไพ่กลับหัวหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขอไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ เพื่อเคลียร์ให้ชัดเจนค่ะ โอเค ไพ่ก็กลับหัวอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็คือ มีใครบางคนนะคะ อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆค่ะ อยากจะแบบ ได้รับสิ่งที่ดีนะคะ อยากได้รับความยุติธรรมค่ะ อยากได้รับความช่วยเหลือนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าไพ่นี้กลับหัวหมดเลยนะคะ ก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำนะคะ คือการสมดุลในตัวเองค่ะ น้องๆต้องแบ่งเวลานะคะ แล้วก็ต้องสมดุลทั้งในจิตใจ แล้วก็การเรียนทุกๆอย่างเลยอะค่ะ แล้วน้องๆก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ คือสามารถเรียนได้เข้าใจ ทำผลงานออกมาได้ดีอะค่ะ น้องจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมี passion นะคะ แล้วก็จะได้รับความยุติธรรมด้วย จะได้รับความช่วยเหลือด้วยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ การงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ การงานชาวราศีสิงห์ค่ะ ว้าว ก็ก่อนหน้านี้นะคะ คุณเป็น9ดาบค่ะ คือแบบ แต่ว่าตอนนี้มันกลับหัวนะคะ ก็คือคุณจะไม่มีความคิดมากอีกแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ที่ทำงานนะคะ คุณจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนที่สนับสนุนคุณค่ะ บางคนอาจจะเป็นแฟนนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบหรือว่าเอ็นดูคุณอยู่นะคะ เขาจะมาสนับสนุนคุณค่ะ แล้วคุณก็สามารถทำทุกอย่างให้การงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการงานของชาวราศีสิงห์ไหมคะ โอเคค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่า คุณน่ะจะได้พบกับ เนี่ยค่ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้านการเงินด้วยค่ะ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นนะคะ คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ คุณจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวก่อนนะคะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ แต่ว่าคุณมีไพ่นี้อยู่นะคะ The Magician ค่ะ คุณเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีคนสนับสนุนด้วย ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เรามาดูเรื่องการเงินเลยนะคะ ว่าการเงินชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะผิดหวังในเรื่องการเงินมาก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือในด้านการเงินค่ะ ไม่ต้องใช้อารมณ์นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนค่ะ เรามาดูคำแนะนำนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเงินในเดือนนี้ บางคนคนที่ช่วยเหลืออาจจะเป็นคนรักนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ Six of Cups เนี่ย จะเป็นเหมือนแบบแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนในอดีตที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ขึ้น The Devil ด้วยอะค่ะ บางคนอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นแฟนนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือในด้านการ เงินของคุณนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้ต่อสู้ ในเรื่องการงานมานะคะ คุณก็เลยได้รับผลเป็นความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ สำหรับความรัก เริ่มจากคนโสดกันเลยนะคะ คนโสดในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ ความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ความรักชาวราศีสิงห์ค่ะ แปลได้หลายแบบนะคะ แบบแรกนะคะก็คือ คุณยังไม่สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณน่ะ มีปัญหาในเรื่องการเงินอยู่นะคะ คุณก็เลย อยากจะตัดตัวเลือกออกไปทั้งหมดเลยค่ะ ไม่อยากจะสนใจใครนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณมุ่งหน้าที่จะทำงานก่อนนะคะ แล้วก็แบบที่2นะคะ ก็คือคุณยังมีคนในใจคนเก่าๆอยู่อะค่ะ ตอนนี้ใครเข้ามาคุณก็ไม่สนใจแล้ว คุณรักเขาชอบเขาแล้วคุณก็อยากจะเดินหน้าที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันดีขึ้นนะคะ ขอดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดในเดือนนี้นะคะ ดูมีความหวังนะคะคนโสด คนที่คุณแบบ เคยมีอดีตด้วยอะค่ะ หรือเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่แบบยากลำบากเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังจะดีขึ้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น สิ่งที่แบบว่าเคยคลุมเครือ เคยไม่ชัดเจน ตอนนี้จะชัดเจนแล้วนะคะ จะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าไพ่ก็อยากจะบอกว่าให้คุณน่ะค่อยๆเริ่มทีละสเต็ปนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะดีได้นะคะ แล้วก็มีความสดใสในความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ดูไพ่สิคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าไพ่ไม่อยากให้คุณเร่งรีบนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญค่ะ เขาอยากจะให้คุณน่ะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้จักกันไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่เลยนะคะ คนมีคู่ความรักในเดือนนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างคะ คนมีคู่ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์คนมีคู่ก่อนนะคะ สถานการณ์คนมีคู่ในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีสิงห์ จะเป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่นะคะ ดูเหมือนบางรายจะได้ห่างจากคนรักนะคะ ดูเหมือนจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วอะค่ะ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งคือคนในอดีตนะคะ จะกลับมาอย่างกระทันหันอย่างฉับพลันค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่นะคะ คุณจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับคนในอดีตนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนมีคู่ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ แต่ดูแล้วดูไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ โอเคค่ะ ก็คือไพ่อยากจะบอกว่าคนที่คุณรอคอยอะค่ะ จะไม่ต้องรอคอยแล้วนะคะ ดูเหมือนเขาจะกลับเข้ามาแล้วอะค่ะ แล้วก็ บางคนนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่จะไม่ได้เจ็บปวดอีกแล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอยนะคะ เหมือนคุณจะได้เดินหน้า เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ของคนมีคู่ค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเดินหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือจะไม่คิดมากอีกแล้วค่ะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีตัวเลือกนะคะ เขาจะมีแค่คุณคนเดียวค่ะ โอเค สบายใจได้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ เราไปต่อกันที่ สุขภาพกันเลยนะคะ สุขภาพชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สุขภาพชาวราศีสิงห์ค่ะ โอเคค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าในเดือนนี้สุขภาพดีนะคะ ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลค่ะ ร่างกายคุณสมดุลดีนะคะ ไม่ได้คิดมาก ไม่ได้กังวลอะไรอีกแล้วค่ะ เราจะมาดูคำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างค่ะ คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ค่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกนะคะว่าให้คุณออกไปข้างนอกบ้างค่ะ ออกไปที่ที่มีธรรมชาตินะคะ คุณก็จะได้เป็นตัวเองนะคะ แล้วก็จะช่วยให้คุณสมดุลได้มากขึ้นค่ะ เรามาดูคำแนะนำรายเดือนของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนนี้บ้างค่ะ คำแนะนำรายเดือนคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ คำแนะนำรายเดือนชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ ในเดือนนี้ ค่ะไพ่อยากจะบอกนะคะว่าให้ชิลๆสบายๆได้เลยค่ะ ตอนนี้คุณจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ คุณมี The Star กับ The Sun อยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ถึงแม้จะกลับหัวอยู่นะคะ แต่ว่าไพ่ออกมาโทนดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณค่อยเป็นค่อยไปได้ แล้วก็ชิลๆสบายๆ ก็จะได้พบกับ The Star แล้วก็ The Sun นะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมบ้างนะคะ โอเคค่ะ ไพ่อยากให้ออกไปหาธรรมชาติบ้างนะคะ อันนี้ก็ออกไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่า เปิดเผยความเป็นตัวของตัวเองขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเดือนนี้คุณเป็น Queen of Wands นะคะ ขอโทษค่ะ Queen of Swords นะคะ เดือนนี้ก็อาจจะเคร่งเครียดเกินไปหน่อยนะคะ ก็อยากจะให้สบายๆ ออกไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ ออกไปใช้เวลากับตัวเอง ออกไปคาเฟ่ก็ได้นะคะ คือธรรมชาติอะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าป่านะคะ อาจจะออกไปคาเฟ่ ออกไปเจอต้นไม้บ้าง สวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นห้างที่มีต้นไม้นะคะ อย่าง เอ็มควอเทีย อย่างเงี้ยค่ะ ก็สบายๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ดูโทนนี้สิคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วคุณก็ชิลๆสบายๆด้วยค่ะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะ มี The Sun แล้วก็ The Star อยู่ด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงรายเดือนของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามกัน มิมี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามผลงานอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ IG ได้ค่ะ เดี๋ยวมิมี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ใน IG ของมิมี่อะค่ะ ก็จะมีการ ทำดวงรายสัปดาห์ไว้นะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ ก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะคะ เดี๋ยวมิมี่ก็จะทำมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแนะนำหรืออยากจะพูดคุยกับมิมี่นะคะ ก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอะค่ะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดมาที่ LINE แอดของมิมี่ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะ หรือว่าในคลิป pickacard ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้มิมี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ